สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง Athip Channel นะครับ วันนี้เรามาที่ธนาคารกสิกรไทยสำนักงานใหญ่มาดูพิธีเชิญธงลงจากยอดเสานะครับนี่ธงชาติครับขนาด 12 เมตรคูณ 18 เมตร ตอนนี้เจ้าหน้าที่ผู้เชิญธงลงก็ได้เดินทางมานะครับ นี่เจ้าหน้าที่ผู้เชิญธง จำนวน 4 ท่านนะครับ เจ้าหน้าที่ อีกสักครู่นะครับจะเป็นเวลา 18 นาฬิกา ครับธงชาติ ข้างล่างก็จะเป็นธง ตราสัญลักษณ์ของธนาคารกสิกรไทยนะครับ ธงชาติสวยงามมากเลยนะครับ ด้านหลังคือตึก กสิกรไทยสำนักงานใหญ่นะครับ อีกตึกหนึ่งตรงนี้ก็เป็นธนาคารกสิกรไทยสาขาราชบูรณะนะครับ อยู่ติดกัน มีน้ำพุนะครับ สร้างความร่มรื่น ตอนนี้เวลา 17:59 น.
เวลา 18 นาฬิกา
ต่อไปก็จะเป็นพิธีการเก็บธงนะครับ ธงใหญ่มากนะครับ ขนาด 12 เมตรคูณ 18 เมตร นะครับ เป็นผ้าร่มนะครับผ้าร่มเอเชียเกรด A ตอนนี้ได้ทำการม้วนนะฮะ เนื่องจากผืนใหญ่ ตอนนี้ ยาม 4 ท่าน ก็กำลัง ทำการม้วนธงเก็บนะฮะให้เรียบร้อย เพื่อไม่ให้เป็น ที่ ไม่เหมาะสมนะฮะเป็นการที่ไม่เหมาะสม เพราะธงชาติถือว่าเป็นสัญลักษณ์สูงสุดของ ชาติไทย ม้วนไปเรื่อยๆครับม้วนเก็บไปเรื่อยๆ ตอนนี้เริ่ม ม้วนใกล้ที่จะเสร็จแล้วนะครับ สังเกตว่า ธงผืนนี้จะไม่มีขอบธงหรือหัวธงที่เป็นสีขาวๆนะครับจะเป็น ผืนธงเย็บหนานะครับผ้าเย็บทบกันแล้วก็ตอกตาไก่ นะฮะ เพราะว่าเสาใหญ่เนี่ยเขาจะไม่ใช้วิธีการผูกเหมือนแบบอันเล็กนะครับเขาใช้เป็นการ ใช้ คลิปล็อกนะครับ หรือว่า ใช้พวกน็อตยึดนะครับแล้วก็ใช้ตะไคร่ในการยึดกับพวกสลิง และตรงที่เห็นเนี่ยเป็นโซ่ถ่วงนะครับ โซ่ถ่วงเป็นการชักเสาแบบด้านในนะครับจะไม่มีเชือกออกมาด้านนอก ตอนนี้ม้วนธงเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะทำการ เก็บชายธงให้เรียบร้อยนะครับ โดยใช้ เชือกอีกเส้นหนึ่งนะครับผูกติดกับเสา แล้วก็จะมี การห่อชายธงนะครับด้วยผ้าสีแดง อ๋อ นี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมนะครับบรรยากาศ ยามเย็นนะครับบริเวณธนาคารกสิกรไทยสำนักงานใหญ่ นะครับ ยามเย็น ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค มาผูกเอาผ้าแดงผูก เก็บชายให้เรียบร้อยนะครับ สวยงาม นี่ น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ ที่ธนาคารกสิกรไทยนะครับสำนักงานใหญ่ ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับพิธีเชิญธงลงนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณครับ